สวัสดีครับ จากช่องไวรพจน์ PRTV ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการตกแต่งดอกกล้วยไม้ด้วยลูกมะพร้าวเหลือใช้แบบนี้ครับ ลูกมะพร้าวเล็กๆ เป็นลูกมะพร้าวผมคัดมาแล้วมีหลายลูกเหมือนกันก็มันเป็นลูกมะพร้าวที่กินไม่ได้แล้วเนาะที่เสียแล้วคือมันไม่สามารถที่จะเอามาใช้ประโยชน์อะไรได้เนาะแล้วก็ลูกเล็กถ้าเป็นลูกใหญ่ก็เขาก็ไปทำพวกเครื่องประดับเนาะ พวก เฟอร์นิเจอร์เครื่องประดับต่างๆพวกโคมไฟอะไรพวกนี้แต่ตัวนี้เนี่ยส่วนมากเขาจะทิ้งถ้าจะไม่มีใครเอามาเป็นรีไซเคิลเนาะ ดอกกล้วยไม้ที่ผมจะมาตกแต่งกับลูกมะพร้าวนี่ก็จะเป็นดอกเอื้องผึ้งเป็นตระกูลดอกกล้วยไม้ครับส่วนใหญ่ก็จะขึ้นอยู่ทางเหนือเยอะพอสมควรนะตอนนี้ผมจะนำมาอยู่2กิ่งครับ ดอกกล้วยไม้ดอกเอื้องผึ้งตัวนี้คือ ผมเอาไปติดกับข้างกำแพงไปแล้วทีหนึ่งแล้ว แต่รู้สึกว่าเขาจะไม่ชอบดูรู้สึกว่าจะแห้งๆผมจะมาตกแต่งใหม่โดยการใช้ลูกมะพร้าวเล็กแบบนี้เป็นการรีไซเคิลแล้วไอเดียเนาะเป็นไอเดียอย่างหนึ่งคือผมเอาแช่น้ำแล้วนะครับแช่น้ำไว้2คืนมันก็นานแล้วนะความจริงแล้วไม่ต้องแช่ก็ได้นะแต่ผมก็ เพื่อความชัวร์นะก็เลยแช่ไว้ก่อนของผมเป็นเอื้องผึ้งก็แล้วแต่บางคนก็ใช้ดอกกล้วยไม้ป่า ดอกกล้วยไม้ป่าผมก็มีด้านหลังเยอะเหมือนกันเยอะพอสมควร ก็มันยังไม่มีเวลาเนาะก็ทำไปเรื่อยๆก็ตกแต่งอะไรทำไปเรื่อยๆกาบมะพร้าวสับ ขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวของผมนี่ผสมกับถ่านไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ตัด ปลายตัดหัวข้างบนนะฮะ ตัวนี้คือมี กะลาอยู่ข้างใน ในการตัดส่วนของกะลาเราอาจจะใช้ เลื่อย ตัดเหล็กเลื่อยธรรมดาแบบนี้ก็ได้ ถ้าใครมีลูกหมูก็ใช้ลูกหมูก็ได้ ผมจะมีอยู่2ลูกครับผมเลือกมา2ลูกนะครับลูกนี้จะไม่มีกะลาแล้ว แต่ลูกนี้ยังลูกนี้มีกะลาเพื่อความรวดเร็วผมใช้ลูกหมูเนาะเพราะว่าผมมีอุปกรณ์ เราไม่ต้องตัดครึ่งนะตัดแต่ส่วนบนพอเลยครับ แล้วแต่จินตนาการของเราเนาะ แบบนี้มันก็จะมีเนื้อมะพร้าวเน่าๆอยู่ข้างในนะผมจะผสมปูนแดงไปกับขุยมะพร้าวด้วยเพื่อไม่ให้เขามีเชื้อราเนาะขุยมะพร้าวนี่คือผสมถ่านเนาะปูนแดงเพื่อความชัวร์เนาะป้องกันเชื้อราเนาะ ขุยมะพร้าวเศษถ่านแล้วก็ปูนแดง ใส่ผสมกัน ป๊อกกี้มาพ่นเท่าหน่อย เพื่อให้เขาชุ่มนิดหน่อย ครับนี่ครับเขาจะมีรากติดมา อยู่แล้วครับ ก็ เขาก็จะติดเร็วเนาะ ก็จะได้ผลเร็วจับไป ใส่แบบนี้ครับ ขุยมะพร้าว ยัดเข้าไปอีกทีนึง ใส่เข้าไปแบบนี้ครับ นี่เขามีรากอยู่แล้วเนาะมันก็จะง่ายนะ บางคนเขาก็จะใช้ไอ้ปูนแดงทาตรงแผลอะไรนะแต่ตรงนี้คือเขามีรากอยู่แล้วครับฉะนั้นก็ป๊อกกี้พ่น โอกาสมะพร้าวสับนิดหน่อย ยัดเข้าไปแบบนี้ครับ เพื่อไม่ให้ขยับ สำหรับ ลูกมะพร้าวที่มีกะลานะครับลวดมัด แล้วก็เอาไปคล้องหรือว่าไปห้อยแล้วแต่ครับ แล้วแต่ไอเดียของเรานะครับ ลูกมะพร้าวที่ไม่มีกะลา ก็จะมีรากนะรากติดมานิดหน่อยครับตรงนี้ รากติดมานิดหน่อย ครับ ตรงนี้ก็มีราก พยายามนะครับท่านผู้ชมที่ เน้นความชัวร์เนาะขยายพันธุ์ สำหรับมือใหม่นี่ ถ้าจะขยายพันธุ์นี่เน้นให้มีรากไว้ก่อนเลยครับ เรียบร้อยไปสอง แบบนี้ สองอย่าง ลวดมามัดเลย สักสองรอบหรือรอบเดียวก็แล้วแต่ครับ เอาไปห้อยหรือไปคล้องก็ได้ ส่วนตัวนี้ไม่ค่อยชอบแนวห้อยนะมันดู เฉยๆบอกตรงครับมันดูเฉยๆเนาะ ใช้ ครีมตัดไปแล้วก็เอาตัวนี้ไปคล้องกับต้นไม้หรือกำแพงบ้านบ้างอะไรบ้างรั้วบ้านบ้างถ้าใครต้องการห้อยก็ เอาลวดมามัดตรงนี้ห้อยไปแล้วแต่คนชอบครับคล้องกับต้นไม้แล้วก็เวลา รากเขาออกมาเนี่ยเขาก็จะไปเกาะต้นไม้เกาะกำแพงบ้างเสาบ้าง มันจะดูสวยกว่านะคลาสสิกกว่า ก็ได้ประมาณนี้ มาอีกแบบหนึ่งสวยๆ แบบนี้ครับ นี่ก็อีกลูกหนึ่ง คล้ายๆสวนแนวตั้งเนาะว่าจะทำเหมือนกันนะสวนแนวตั้งนะครับ ถ้าว่างก็จะทำสวนแนวตั้ง สวยๆเนาะ นี่สวยๆเลย นี่มีนิดหน่อย เขาชอบ ความชื้นเยอะๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ นี่ก็อีกอันหนึ่ง นี่ครับ ตรงนั้นก็เป็น กล้วยไม้ป่า เรียงกันเป็นตับเลยสวยๆ ผมก็เน้นใช้เรียงนะ ใช้เรียงใช้ เกาะ ติดกับต้นไม้บ้าง กำแพงบ้างอะไรบ้าง ต้นไม้เสากำแพง ครับอันนี้ติดกับนี่ต้นมะยม เป็นกล้วยไม้ป่า ให้เขาเกาะ ที่ยึดที่เกาะ เป็นแบบห้อยก็แล้วแต่ครับแล้วแต่คนชอบนะ อันนี้ติดกับต้นตาขบเกาะ กับต้นตาขบต้นตาขบนี่ก็ตอนไปครั้งหนึ่งแล้ว เป็นแนวการนำกล้วยไม้มาประดับในรูปแบบธรรมชาติ นำของเหลือใช้ที่เขาไม่ใช้กันเนาะมาประดับตกแต่งสวยๆไปอีกแนวนะเอาไปคล้องกับต้นไม้ไปคล้องกับกำแพงข้างบ้านบ้างอะไรบ้างที่แบบห้อยมันก็มีเยอะแยะเนาะส่วนตัวก็ชอบแนวไปติดกับผนังกำแพงต้นไม้เสาเพราะว่าเวลาถ้าเขาโตมาเนี่ยถ้าราก เขาเดินอ่ะเขาเดินไปเขาจะ สามารถไปเกาะในส่วนของที่เขาติดนะ สามารถมีอิสระเนาะไปของเขานะไปหากินไปตามน้ำตามอะไรสวยๆนะ ไปอีกแบบหนึ่งครับว่ามันจะเป็นออกแนว เป็นรากพันกันออกไปแบบนี้มันจะสวยกว่าสำหรับช่องไวรพจน์ PRTV ก็มีเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเมื่อทางช่องอัพคลิปเข้ามาใหม่ครับจะแนะนำหรือติชมทางช่องก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอเลยครับ สำหรับผู้ชมที่เห็นว่าทางช่องทำคลิปมีประโยชน์ก็สามารถสนับสนุนกิจกรรมของช่องได้ครับ โดยการสแกน QR Code ได้ที่มุมของช่องด้านนี้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ